นี่เราจะทำรถน้องไก่ เริ่มด้วยกรงแรก กรงแรก อ่าไก่ อันนี้ตัวแม่เออ เราไม่อาจทราบได้นะครับ ว่า เราดูไก่ไม่เป็น นี่นะครับ อ่าน่าจะเป็นตัวแม่นะครับ มีเจี๊ยบเยอะ ไหนเรามาดูลูกเจี๊ยบกันว่ามีลูกเจี๊ยบอยู่กี่ตัว หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดนะครับ แปดตัวแล้ว อ่าแปดตัว หรือว่าเก้า สิบ โอ้หลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่นะครับมาดูเรา เราอะไรนะครับ นอนเลยฝั่งนี้นะครับจะมีน้ำ เป็นน้ำนะครับ อืมมาดูกรงที่สอง อันนี้จะมีตัวเดียวโดดๆกับตะกร้า ใส่เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เศษอาหารหรือเปล่าไม่น่าใช่เหมือนจะเป็นกระสอบเฉยๆปั๊บเรามาถัดที่กรงถัดไป เราจะเห็นไก่ตัวสีขาว เห็นเปื้อน เปื้อนอะไรไม่รู้ อย่างนี้นะครับเราไปต่อครับ ครับไก่ ทำไมกินข้าวแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินข้าวมันกินเลือด แปลกๆแล้วนะ ไก่ตัวนี้มีอะไรแปลกๆหรือเปล่า น่าจะเป็นสีเฉยนะครับ ไปกันต่อ มาดูกรงนี้ วิ่งดีดดิ้งกัน ตัวนี้ยังงุนงงอยู่ส่วนตัวนู้นก็ อะไรก็ไม่รู้ ยังงงๆกับชีวิตอยู่นะครับว่าจะทำอะไรดี วิ่งขวาซ้ายขวาชะโงกหน้า ป๊าป้า ขึ้นลงขึ้นลงป้า ไปแล้วจ้า จังหวะนี้มาอีกทางนึงแล้วครับเรามาเร็วอีกเส้นหนึ่งแล้ว ไก่ตัวนี้ของเรา อ้าวสีน้ำตาลขาป้ายขาว ขนขาขาว อืม นะครับ สอง สามสี่ แปด ครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมีไก่ทั้งหมดแปดซุ้มนะครับ ลูกเจี๊ยบ โอเค รีวิวไก่รีวิวไก่ ไม่มีอะไรมากครับ อ่า สวัสดีเจี๊ยบเจี๊ยบไหนโบกมือทักทายหน่อยสิ เจี๊ยบเจี๊ยบเองครับ วันนี้เรามามารีวิวไก่ให้ฟังนะครับ เจี๊ยบเองเจี๊ยบเอง เจี๊ยบเจี๊ยบ โอเค เดี๋ยวเราไปกันก่อนนะครับวันนี้อัปเดตสักหน่อย